อุ้ย ร้อนอุ้ย
อืม
อ๋อ เป็นไงล่ะ ได้เรื่องอยู่เหมือนกัน
One, two, three, come on!
แก้ตัวด้วยอันที่สอง ดีนะสั่งมาสองอันสำรองมือใหม่ก็อย่างเงี้ยแหละ ลองดู ถ้าใครสั่งก็ อันเนี้ยคือนม ที่เขาเอามาให้กินเฉยๆนะไม่ต้องไปทะลึ่งทำแบบผมนะ <laughs> มันไม่ใช่รอบหุงข้าว แยกไปเลย <coughs> เดี๋ยวก็ข้างในอันนี้จะมีข้าว กับน้ำ และผงทำความร้อน อันนี้ก็เป็นซุปเฮ้ย อันนี้มีซีอิ๊วกับผักด้วย ผักโรย งั้น เรามาเริ่มทำเลยอันนี้เป็นแล้ว แกะอันนี้ก่อนเลย อันนี้วางไปก่อน แล้วก็ หุงข้าว เป็นแล้ว มันจะเป็นอะไรที่ professional ขึ้นเยอะเลยหลังจากที่เราผิดพลาดไปแล้ว นี่ ข้าวน้ำที่เขาจะน่าจะให้มา ในปริมาณที่
พอดี
พอดีสำหรับการหุงข้าวเลยนะ
ใช่เพราะว่ามันต้องกะถ้าเยอะไปก็อาจจะแฉะน้อยไปก็อาจจะดิบ
เราซาวข้าวก่อนนะเพื่อให้ข้าวไม่ติดกัน เมื่อกี้ความผิดพลาดมันมีแล้วอันนี้น่าจะ ไม่พลาดแล้วแหละ นี่ เป๊ะเชะ แล้วก็
ต่อไป
แค่นี้ใช่ไหมน้ำเนี่ยประมาณนี้ใช่ไหม
เนี่ยมันมีขอบเนี่ยเห็นไหมเนี่ยขอบเราขึ้นมานิดนึงก็ได้ขอบพอดีพอดีขอบ
โอเค
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
อะไร
ใส่นี่เลยไม่ใช่เหรอ
ใส่แล้วไม่ต้องใส่
อืม
อ่ะอันนี้เราก็ใส่ผงอันนี้น่าจะเป็นพวกแครอทพวกเศษผักอ่ะ แล้วก็ใส่เนื้อไปเลยเนาะในกรรมวิธี
ใส่ อืม
ใส่ลวดไปเลย เพื่อไม่ให้เสียเวลามันจะได้ร้อนพอกัน
ใช่
โรยไว้ข้างหน้าข้างบน นี่เฮ้ยโอ้โหได้ป่ะ ได้อยู่ได้อยู่ ทำเป็นเล่น เอาละถึงขั้นตอนแล้ว
นี่นี่ นี่
เนี่ย
เออ
มันเป็นซีอิ๊วหรือเปล่าหรือน้ำราด
ชิมเนี่ยแกะชิมดูก่อนดิ
ลองอีกแล้ว
เออ เราก็ไม่รู้
ราดไปเลย
เออราดเลย
ราดไปเลย ผสมบนเปกันหมดเลย มันคือเครื่องปรุงแหละเขาให้มาเอาละ
อ้าวไป
ขั้นตอนสำคัญแล้ว เทน้ำ
พออีกนิดนึงนิดนึง
โอเค แล้วก็ เดี๋ยวเรามารอกัน ว่า เราจะได้กินของอร่อยอร่อยดีๆไหมกับเขาไหม ทิ้งเวลา15นาทีนะครับเขาบอก15นาทีและ15นาทีเรามาดูกันว่าเราจะได้กินไหม อ้าว เฮ้ย อ้าว นะครับ หลังจากที่ ทิ้งเวลาไป15นาทีนี้เผื่อไว้15เกือบ20แล้วเรามาดูกันว่าผลงานจะเป็นไง มาลุ้นกันอุ้ยร้อนร้อนร้อนมาลุ้นกันครับ อุ้ยโอ้ ร้อนอุ้ย อ๋อ เป็นไงล่ะ ได้เรื่องอยู่เหมือนกัน ถ่ายที่เสียดำเป็นแคปชั่นแบบ นะครับเดี๋ยวเรามาลองชิมดู ว่าได้ไหม ลองชิมดูนะครับ เฮ้ยข้าวก็สุกอยู่นะ เดี๋ยวนะ ข้าวสุก กินได้ ก็แสดงว่า กรรมวิธีเราทำถูกต้อง กินได้เลย อร่อย แต่รสชาติไม่น่าถูกปากคนไทยมันเป็นรสแบบ รสคนจีนอ่ะ ใช้ได้เลยผ่านอยู่แต่ว่า รสชาติไม่ถูกปากคนไทยแค่นั้นเอง
ลูกค้ามาแล้วเว้ย
ก็ถ้า
นี่ไง
เป็นกำลังใจให้ด้วยการกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับแล้ววันหลังจะมาลองทำอย่างอื่นอีกแล้วก็คลิปตุ๊กตา เดี๋ยวรอสถานการณ์ดีก่อนมีเงินทุนในกระเป๋าก่อนจะไปคีบใหม่โอเคครับแล้วเจอกันครับบ๊ายบาย